กูจะครอบแผ่นฟ้าและแผ่นดิน กูจะครอบพระสมุทรและสายสิญจน์กูจะครอบพระอาทิตย์และพระพรหมกูจะครอบพระยมและพระกาฬกูจะครอบเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่กูจะครอบตัวกู กูเป็นลูกกูสามิงพายกู